สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ เดี๋ยวกูปิดเพลงก่อน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่อยู่กับผมในการ Greankungcastgaming นะวันนี้เราก็มาต่อกันใน part ที่ 4 กันเลยนะฮะ
Drop it.
ยังมีคนมาคอมเมนต์นะครับผม เห็นอยู่คอมเมนต์หนึ่งเขาชื่อน้องอะไรวะพิสิทธิ์สิงห์ชัยนะฮะ เขาคอมเมนต์เขาบอกว่าอยากให้ตายไวๆจัง ไอ้ที่อยากให้ตายเนี่ยใครฮะ <laughs> อยากรู้จริงๆเลย ผมเช็คไมค์แล้วฮะ โอ้ไม่น่าช็อตแล้วฮะ โอเคฮะ เรามาอยู่ในบ้านนะฮะ โอเค เดี๋ยวปิดไอ้นี่แบบ ปิดเพลงคริสต์มาสไปก่อน นมนี่ทะลุ จอฮะ เราต้องเข้ามาในห้องนี้ครับ โอ้ยเชี่ย
Surprise, motherfucker.
อ๋อ Leave me alone. Stop. Stop. Please. Oh my god. โอ้ยโอ้ไอ้เหี้ยมาทำไมกัน เฮ้ย คุยอะไรเนี่ยบอย What the fuck เหี้ยอะไรเนี่ย แม่งเอาอีกแล้ว มึงมายังไง What the fuck What
Surprise, motherfucker.
No, not good, not good, not good. Leave me alone. What the fuck? Leave me alone. ที่ตูดห้ามผมอ่ะเมื่อกี้งั้นสัตว์เลย ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยทิ้งระยะทิ้งระยะ ทิ้งระยะ ห้ามออก โอ้รอดครับ ไอ้แซดพร้อมตาย ไอ้ มันชื่อเฮียอะไรนะ ทาเคชิป่ะ ไอ้ผมทองเมื่อกี้ โอ้รอดแล้วครับ แม่ง สดตีนจริงๆ เข้าได้ไหมห้องนี้ เข้าได้วะ แล้วเสือกมีที่แอบด้วยนะ คือเข้ามาผมคิดว่าคงไม่รอด เพราะแม่งตามติดๆเลย อันนี้มีอะไรไหมอะไรเอ่ยตรงนี้ นี่คืออะไร แล้วไอ้ดำๆนี่คืออะไรตรงพื้นเนี่ย ช่างมันนะฮะ ที่นอนทำอะไรได้บ้าง นอนได้ไหม เก็บผ้า โอเค ลงไปข้างล่างกัน เสียงตกน่ากลัวมาก โอเค เราต้องจุดนี้น่าจะไปหา ปลดล็อกประตู โอเคครับ แล้วไงต่อวะ อ๋อ อ๋อ มันมีห้องบนนี่ว่ะ ห้องที่เรายังไม่ได้ไปนะ 2ห้อง ล็อก โอ้ ตรงนี้มีอะไรแปลกๆครับ รู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างถูกปิดอยู่หลังผนังนี่ โอเค เราก็ต้องใช้ชิ้นส่วนของจาน ไอเทมที่เทพ ปุ๊บ เฮ้ย ของ อุ๊ย โอเค แอบ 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 เงียบนะครับ เงียบ ไปแล้วครับ โอ้โห ออกมาทีนี้ห้องนี่ม่วงเลยครับ โห มึงเอาเวลาไหนไปละเลง ฉันพบลูกเต๋า โอเคครับ แล้วพ่อเต๋ากับแม่เต๋าเอาไปไหนล่ะลูก โอเคครับ ไอ้ตรงนี้มันคืออะไรเนี่ย รูส้นตึกเนี่ยมันคืออะไร พ่อเต่ากับแม่เต่าไปไหนล่ะ โอเคฮะ ต้องห้องไหนมันมีให้ใส่วะ กูจำไม่ได้ ห้องนี้เปล่าวะ ใช่ด้วยครับ ห้องนี้ ทำไมมันกระตุก เอ้ย ไม่ใช่ ลูกเต๋าซึ่งมี6ด้าน และมีจุดหลายจุดในแต่ละด้านครับ ซึบ แล้วมันก็จะ วิ่ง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  อาจจะเป็นอะไรสักอย่างครับ ขวา ซ้ายลง ซ้ายขวา กูจำแค่นี้แหละ ไม่รู้ว่ากดมั่วๆเอาแล้วกัน ครับ เมื่อกี้อะไรนะ สับ ขวา ซ้าย ซ้าย ซ้ายอีกที แล้วก็ ขวา กูกดมั่วๆก่อนเลย ซ้าย ขวา เชี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ ขอ เดี๋ยวถ้าเปิดได้เดี๋ยวจะเอาให้ดูเลยแล้วกันนะครับ What? โอเค รู้ละ <laughs> บางคนสงสัยจะรู้ว่าผมได้ไง ว่าทุย ผมรู้ได้ไงนะ ผมใช้พลังวิเศษนะ ตรงนี้ แล้วก็มาอันนี้ กระตุกนะฮะ ค่อนข้างที่จะ กระตุกแล้วปิด โอเค แล้วก็เฮียอะไรต่อวะ กูลืมไอ้สัตว์ <laughs> ชิบหาย ทำไมกูความจำสั้นจังวะ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้หรือเปล่าวะ เอ้า ข่วย เอาละฮะ ผมว่าอันเนี้ยชัวร์เย็ด ไอ้สัตว์ เป็นไงเล่า อีหนู
Surprise, motherfucker.
Oh fuck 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 oh Jesus Christ What the fuck? อ๋อ รอด แม่งเอ้ย ห้องตาย ฟักข้าวเลยครับ จังหวะนี้แม่ง เฮ้ย ตรงนี้มีไม้อยู่ฮะ กูต้องเดินไปตรงกลางฉันพบแท่งไม้ครับ พ่อมึงตายสัตว์ รู้ไหมกูกลัว นี่มันเทียนไข จุดเทียนไหม จุด พ่อมึงตาย โอ้ย นี่มันเทียนไข จุดเทียนไหม นี่ฮะ ตรงนี้มี <sighs> กูเหนื่อยจริงๆอะกูเกลียดเสียงลมหายใจมากเลย แท่งไม้นี่ซึ่งมีขนาดใหญ่ฉันพบกุญแจ ห้องเรียน เอาแค่นี้เลยเหรอ Stop หยุดเสียงลมหายใจหื่นๆของมึงสักที ไม่ได้แดกหรอก มีเชือกครับ ฉันพบเชือก บันไดเชือก กูเกลียดเสียงฟุบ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 ของมึงมากเลยอะ Stop man สามเหลี่ยม วงกลม สี่เหลี่ยม ห้าเหลี่ยม กลับขึ้นไปครับ รอดจากเสียงลมหายใจหื่นๆแล้วครับ เอ๊ะเราต้องห้องเรียนนี่อยู่ข้างบนหรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจเว้ย โอเค กูเซฟไว้ก่อน กูไม่อยากเดินกลับขึ้นมาจากไอห้องเสียงหายใจหื่นๆนั่นอีก มันน่ากลัวรู้ไหมฮะ ใช้กุญแจห้องเรียน แล้วครับ เซฟฮะ นั่นไงของ เอ๊ะ นี่มันภาพวาดบนผนัง แล้วกูต้องทำไงให้ภาพมันโดดลงมา อุ๊ย เสียงอะไรวะ อุ๊ยเฮียแมว คิตตี้
Surprise, motherfucker.
What the fuck? Holy crap. The fuck? โอเค อ๋อ snap เพ่ง กูไม่อยากเล่นด่านนี้นานเลยบอกตรง คิตตี้แคท
Holy shit.
โอ้ shit อ้า fuck เบ้ ไม่ได้แดกกูหรอก <laughs> เฮ้ มึงไม่กล้าตามลงมาหรอก เฮ้ Fuck แล้วกูวิ่งออกมาทำไม ไอ้ โมย อ้าเอ๊ะอ้า fuck จุกสับจุกจุกจุก อ้า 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 ไอ้ ไอ้ แม่ง กูทำได้ กูทำได้ ก็ว่าน่าจะหยุดหัวเราะได้แล้วนะ เมื่อกี้อะไรนะฮะ3 4 3 0 4 5น่าถูกด้วยโหคนมันเกรียนก็อย่างเงี้ยฉันพบกุญแจห้องใต้ดิน เยี่ยม เราไปกุญแจเอ้ยเราไปชั้นใต้ดินกันเถอะ เฮ้ยเฮ้ย ไม่ได้แดกครับขนาดมาสองคนไม่ได้แดกครับขนาดมาสองคนโอ้โห โอ้ถ้ามาเป็นร้อยอ่ะจะทำอะไรกูได้ไหม <laughs> ไม่มีทอง เอ้าให้ดูมึงลงมาเลยเหรอ มาเป็นร้อยก็ทำอะไรกูไม่ได้หรอกเว้ย <laughs> ใช้กุญแจห้องใต้ดิน
กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไป มา กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไป มา
โอเคกู เอาเป็นว่ากูพูดผิดแล้วกันนะ <laughs> What the hell อะไรกันวะเนี่ย มันอะไรกัน โอ้ย ไม่ มันเปิดประตูมาแล้ว ไม่ Run Run for your love Run for your love ไอ้สัตว์ อ้า อ้า ไม่ เชี่ย หายไปแล้วครับ เสียงหายใจหื่นๆก็ไม่มีแล้วด้วย ว้าว นี่มันข่าวดีชัดๆ <laughs> เอ๊ะเราต้องทำอะไรบ้างวะ กูลืมละ อ๋อ นี่ไง เงียบ ฉันพบชิ้นส่วนสีน้ำเงิน เฮ้ย เชี่ย <gasps> ทาเคชิหรือเปล่า ไม่ชื่อใครวะ ทาคุโร่ ทาคุโร่ เฮ้ย ทาคุโร่ นายไม่เป็นไรนะ ดูเหมือนว่าเรามาเจอกันอีกแล้วนะ <laughs> อยู่คนเดียวอันตรายจะตาย ฉันว่า นายไปกับฉันเถอะ ก็ดี ไปกันเถอะ ทาคุโร่เข้าร่วมกลุ่ม อีทาคุโร่ <laughs> เอ้า เฮ้ย มึงนี่เทพเนาะ หนีมาได้ด้วย ไอ้ยาชิชะ เฮ้ย จะทำได้อย่างไรกัน มึงหนีมาจากไอ้ตูดหมึกอะ ไอ้เหี้ย กูก็อุตส่าห์ดีใจนะเว้ยกะว่าจะไม่มีเสียงหายใจหื่นๆของไอ้เหี้ยนั่นแล้ว แม่งคิดผิดว่ะครับ เราต้องกลับขึ้นไปข้างบนฮะ แล้วก็ ไปเอา เชือกไปไว้ข้างล่างนะฮะ แล้วก็ ไหนวะ เอ้ย ไม่ใช่ ไหนวะ ไอ้เหี้ย นี่ไง เรียบร้อยแล้วครับ มันจำได้ว่าน่าจะมีชิ้นส่วนอยู่ ในห้องใดห้องหนึ่งอะ จำไม่ได้เลยอยู่ห้องไหน เราเดินไปดูกันฮะ ไอ้เหี้ย ห้องข้างบนหรือเปล่าวะ น่าจะห้องบนนะ แต่จำไม่ได้ว่าห้องไหน ห้องนี้เปล่าวะ น่าจะใช่นะฮะ เอ้า ไม่มีอะไรเนี่ยว่ะ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ แล้วกูต้องทำยังไง เอาใส่ได้ไหม ใส่ไม่ได้วะ ใช้ที่สองจานใช้ ไขควงอ๋อไม่ได้ทำไงวะถึงจะหล่นลงมา โอ้ย ผมว่าคลิปนี้พอไว้แค่นี้ก่อนดีกว่าครับสำหรับความมันครั้งนี้นะฮะ ผมและทาคุโร่ก็ต้องจากลากันไปก่อนครับสำหรับคลิปหน้าเรามาเจอกันครับ See you next time ไปละ บ๊ายบายเอ้ยได้มาคำพูดของพี่นิวดีกว่า